ก็วันนี้เอาเอ่อปัจจัยนะ
อืม
นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ต่างประเทศได้อพี่น้องเด้อ
ต่างประเทศเพิ่น
เพิ่นฝากมา
เพิ่นบ่หมานดอกแต่เพิ่นเพิ่นอยากซอยทีมงาน
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถือเพิ่นเบิ่งอยู่
เพิ่นมึง
แต่ว่าเพิ่นอยากซอย
ซอยทีมงานเขามา
เนาะ ก็เลยพามา
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมามอบให้
อืม
เป็นของขวัญปีใหม่พร้อม
เป็นของขวัญปีใหม่
อ่าแล้วก็ตัวเลขแนวทางก็ตั้งรอไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อเอา
แต่เบื้องต้นเพิ่นให้มาหนึ่งห้าศูนย์บ่
หึ
หนึ่งห้าศูนย์เหรอ
อ่ะก็เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่า
หนึ่งห้าศูนย์คือเลขตัวเก่าที่ยังไม่ออก
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะรอไปติดตามไปพร้อมๆกัน
อ่า
ผมอ่าเอาสวัสดีปีใหม่พ่อมากเนาะครับเนาะ
อ่า
มาเยี่ยมมายาม
ปีกายนี่เพิ่งได้มาอ่า
ปีไก่
อ่า
มาแต่ปีกายนี่ ปีนี้เพิ่งได้มาเทีเดียว
อ่า
ครับ
เออเป็นปีแล้วเนาะพอใครพอกันทีหนึ่ง
อ่า
<laughs>
<laughs>
โอ้บ่แม่นดอกกวน
ฮะ
เออ
บ่แม่น
บ่แม่นดิ
เอาเอาไปได้เลย
เห็นกันอยู่เรื่อยอยู่
โอ
เอากับปี้กายนี่แหละแต่
เดี๋ยว
เออเพิ่งได้มาปีนี้แหม
เออ
ปีใหม่
เออปีใหม่นี่แหม
โอเค
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วพอ
เออ
พศ
พศหกเจ็ด
หกเจ็ดแล้ว
อืมเปลี่ยนพ่อสอเด้หูจักบ่นี่
อืม
พศหกเจ็ด
ฮะคือสิบ่ทันได้หูจักว่าเปลี่ยนพ่อสอเนาะ
อืม
บ่
อืมเฮามาพศใหม่
เออโอ
อืม้
อืมเฮามาตั้งตั้งแต่ปีกายนี่ ปีนี้เพิ่งได้มา
อ่า
ครับ
มี
นี่ก็วันที่เจ็ดเดี๋ยวย่างเข้ามาวันที่แปด
ปีที่ผ่านมานะงวดสุดท้ายของปีเนี่ย
เออ
มันออกซีซี
อ่า
สี่สี่
เอาที่บอกที่พ่อบอกเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เออ
มันออกซีซีจำได้บ่
มันออกซีซี
ได้อยู่
โอ้จำได้อยู่ครับผมอืม
อืม
คันคันว่าสี่สี่
อืมแต่ว่าซีซี
อ่า
สี่เจ็ด
อืมเออ
เนี่ย
มันยำยำเจ็ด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 สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่
บ้านเก่าปานใดดอก
ฮะ
ฮะ
บ้านเก่าปานใด
โอ
บ่ทันเก่าหน่อย
โอ้ค่าร่มหลายพี่น้องเออ
้ <laughs>
เดี๋ยวนี้พ่อมากเลยรู้สึกว่าคารม
อืม อืม
ดีใจหลายเลยมีคารมอารมณ์สุนทรีขึ้นมา
อืม
บ่บ่แม่นดอก
เออ
อ่า
บ่แม่นปานนั้นดอก
ฮะ
โอ
โอ้บ่แม่นปานนั้นดิเอาแม่นปานไหน
เตี้ย
้
สนะ
พอนอนหลับสบาย
คนน่ะว่า เอ้า เจ้าคือกันมีแขกมีหยังแล้ว
เออ
โอ้
อืม
โอ้ยก็เป็นของธรรมดา
เอ
อืมเพิ่น
เออ
อคน
มายาม
คนให้เลขแม่นมันมีคนมาหาธรรมดาเตี้ย
เออ โอ้อุ่มบ่ว่างเลยครับพี่ครับบ้านคุณนะโอ
<laughs> อืม
อืม
้ อืมของของมากดีใจหลายนะครับเนาะ
แม่ แม่ขาวมาเพิ่นเพิ่นได้ให้แนวทางไว้บ่อยู่บ่พอ
เออเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไดแม่ขาว
แม่ขาวแม่ลืม
แม่ขาวมาแบบไหนเอาก่อนเอาเริ่มต้นเลยไหมโอ้พ่อ
อืม เออเออเออ
อันจะเป็นจังไดฝันบอกแม่ขาวมาเฮ็ดจังได
อืม
ฝัน
เอาฟังบัดเนี่ย
แต่แต่บ่เห็นอยู่ใกล้นี่เห็นอยู่ไกลเติบอยู่
ดิ
เอา
เห็นว่ามาทางดอก ผมไปยัง
อืม
อ่ะ
เลยไปพ้ออ้าวมาหยังพากันมาหยังน้อวันนี้
โอ
เออ
กันมาหยัง
้
โอ้ยมาถวายทานว่าซั่น
อืม
กองบุญ
อื
อืม
นี่ล่ะว่าซั่น
ม โอ้พ่อเห็นอยู่ไกลๆพ่อได้เอิ้นทักเพิ่น
ครับ
อืม
พากันไปหยัง
แต่ว่าแม่ขาวหลายคนบ่พอ
บ่แม่ขาวมีผู้เดียว
โอ้แต่อันผู้อื่นเป็นคน
มันแต่ จิตสัมพันธ์กันนะ
อ่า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 
อืม
ผมว่า
อืม ว่าจังได
มาเที่ยก่อนเขาก็เจ้าก็เว้าให้ฟัง
เออ
อ้าวฝัน อันฝันฝันเห็นว่าจั่งใด
อืม
เอ้าก็ฝันเห็นว่าบ่มาหากันซื่อๆนี่ล่ะว่าซั้นดอก
อืม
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 ผมก็บ่มีหยังดอก ผมมันตัดกิเลสหายคายกิเลสออกแล้วว่าซั้นดอก
อืม
เอ๊ะ
อืม
โอ้ตัดกิเลสหายคายกิเลสออกแล้ว
อืม
โอ้ผมค่ายแล้วว่าบัดนี้
โอ้เป็นยังเอา <laughs>
ครับผม
โอ
อ้ืม
บัดนี้ว่าจังไหนต่อ
ว่าจั่งใดก็ว่า มันหกเจ็ดเด้อ
ฮะ
ฮะ
อิหยังดอกบาดพี่น้อง
เพิ่นมาบอกติ
เจ็ดหกหกเจ็ด
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หกเจ็ดเจ็ดหก
อันอันอันแม่ขาวนี่บ่พ่อหรือว่าผี
บ่นั่นนี่พี่เขาบอกต่างหากดอก
เขาบอกต่าง
อื
อืม
หาก
ม
อืม
อืมซื้อได้บ่ล่ะพ่อ
หกเจ็ดเจ็ดหกอย่าลืม
อืม อืม อืม
โอ้
เห็นบ่เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
เนาะ
อืม
ผู้ใดที่ติดตาม
โอ้อันแต่ว่าอันนี้เขามาบอกต่างหากบ่พอ
ครับ
มีคนมาบอกอยู่นี่บ่
ฝัน เอ่อบอกฝันนี่ล่ะก็บอกกันว่า เอา ฝันว่าไปตึกป่า
อือ
โอ้พอสบายบาดนี่
ปาดโทษบาด
ป่าบ้านเนาะ
ไป
อือ
หนองหนองมันไปตึกหนองเป็นหนองวนๆว่าซั่น
โอ
น้องม่นม่น้
อืม
ครับ ก็ผมสิว่ากูกูสิว่าเท่าใดดอกบ่ว่าดอกแม่น
อืม
ศูนย์หกเจ็ดนี่ว่าซั่น
หือ
ศูนย์หกเจ็ดสามตัวพี่น้องบาทนี่ไหนมาเร็วพี่น้อง
ศูนย์หกเจ็ด สะม่นม่น
เออ
อืมศูนย์หกเจ็ดลุดแล้ววันนี้ครับพี่ครับ
ศูนย์หกเจ็ดโอ
อื้ม
เอ้าก็เลย
ไปตึกป่าไก่บ่ละป่า
ในในป่าบ่
พอได้ป่าบ่
ได้สองตัว
ได้สองตัว
ปลาสองตัวอีก
ป่าสองตัว
โอ้ตัวที่พอใจเลยว่าซั่นเถาะไป้
โอ
จน
ประทับใจเลย
จนจนจนสิกำขึ้นเหี้ย
ฮะ
ขึ้นจากน้ำบ่ได้พุ่นละ
ปา
โอ้มันใหญ่ไร
ครับ
ปลาตัวใหญ่
ดโถ
แต่ในฝันนะทำไม
ครับผม
โอ้ยมันคือได้แท้เออมันคือได้สองตัวเท่านี้ว่าซั่นดอก
ปลาสองตัว
อืมได้ปลาสองตัว
ปลาคอใหญ่บ่พ่อ
ครับ ก็ขอใหญ่นะ
ปลาดมีเกล็ดพร้อมห้าว
อืม
เจอมาสามตัวศูนย์เจ็ดหก
อืม
อันก็สิว่าสกุลนี่
อ่ะ
เออ
เห็นหนองมันมนๆนั่นนะ
โอ้
โอ้น้องน้ำ
เอามาเพิ่ม
เออ
โอ
ใส่
หนองมนๆไปตึก
้ ก็เลยเอามาเพิ่มใส่อันแสดงว่าสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำพ่อได้ฝันทีหนึ่งตัวนี้
โอ้จักแล้ว
เพิ่งฝันนี่มันบ่นี่
พ่อฝันตอนได้อันไปตักตึกป่านี่
อืมฝันเห็นพ่อเมซี่พร้อมกันบ่
อืม
เห็นฝันเห็นเมซี่ก่อนบ่คือฝันเห็นป่าอันจากไปตึกป่าก่อน
ฝันผมไปตึกปลาต่างหาก
โอ
โอ้
ฝันไป้ตึกป่าต่างหากคนละเทีย
ครับ
อืม
อืม
คนละเที่ยดอกเลยว่า
อืมอืม
มาไปตึกปลาเบิ่งกันนะ
อื
ว่าซั่น
ม
หาได้ปลาค่อใหญ่ซั่นแหล้ว
โอ้หาได้
โอ้
เลยแม่นอีหลีว่าซั่น
คอเขาไง โอ้
โอ้
โอ
เพิ่นอยากได้ป้ลาคอใหญ่แต่ว่าก็ได้คือจังเพิ่นคิดแล้วว่ามันโตใหญ่
อืม เออ
ที่เพิ่นว่า
โอ
อืม
้
ติโท
โอ้แสดงว่าแม่ซี่มาเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันได้บอกได้คุยบ่ทันได้คุยกันดอกหายไปก่อน
โอ้หายซ้ำ
เอาแม่สิหายไปก่อน
เออบ่
อื
ทัน
ม
แม่ข่าวทั้งพู้นนะทั้งบ้านบ่อน้ำพู้น
โอ
อ่าเพิ่
อา
้อันผู้มาผู้สุนั่นบ่
น
เออ
ผู้มาเมื่อเมื่อนั้นบ่โอ
เอออันที่
้
เรา
เออเออ
คุยกันแต่กี้ล่ะ
อื
เออเข้าใจแล้วครับโอ้
แต่ก่อนนะ
ม
ฝันเห็นเพิ่น
อืม
ฝันเห็นแม่ชีเพิ่นมา
เห็นดอกเสียนี่แหล้ว
อา
เห็น
เออครับผม
คนผู้นี้
อืม
แต่ว่าบาดนี้พ่อเลยฝันว่าไปตึกปลา
ครับ
อืม
อืม
ได้กำปลาคอใหญ่สองตัว
ครับ
อืมยังอยู่อาจารย์ทำไว้
แต่ว่าบาดหกเจ็ดพ่อพ่อได้มาแต่ไส
เอ้าก็
เอาเอา
เอาเอาปลานี่ล่ะ
โอ้พ่อแปลเอา
อืม
แล้ว
เพิ่นแปรปลามันนี่
อืมแปลความฝัน
โอ้ว่ามันเขามาบอกเป็นตัว
โอ้หกเจ็ดนี่กลับหัวไว้นำบ่
บ่ หือ
อืมหกเจ็ดนี่กลับหัวเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอาแต่สิว่า
อืม
เอาแต่สิว่าอืมอืม
เอาแต่สิพิจารณาเอาเด้อเพราะว่าเพิ่น
เอา เว้าเว้าให้ไหมเว้าให้ฟังไหมแหน่อันวัน
อืม
ฝันเห็นแม่ชีเพิ่นมาเป็นคณะบัดนี้
อืม
ครับโอ้มาผม
อืม โอ้
มาหลายเดะ
โอ
อืม
้
แต่ก็
อืม
บ่ทันได้คุยกันติ
เออ
อืม
เพราะว่าเห็นกันว่าได้
อืม
ทักทายกันแล้วก็เลยแล้วไปเลย
เอ
อืม
โอ้
อ
ย
อืมเว้ากันอยู่สี่หาค่ำเท่านั้น
ครับ
อืม
อืมเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขเลยบ่แม่ชีนี่
บ่แล้ว
อืม
อืม
ตัวเลยเหลือแต่หกเจ็ดนี่บ่พอ
อ่าบัด
ผมว่า
เออบัดบัดนี้ก็เลยฝันว่าไปตึกป่า
เฮงเฮง
เออ
อืม
ค่ะ
เอาแหบ่ตึกคือเอาหยังตึก
ฮะ
คือไปลงไปงมเอาซื่อ
ก็หว่านแหธรรมดาเรา
หว่านแหอีก
ป้าโอ้หวานแหพี่น้องหวานแหนี่แหละเพิ่นว่า
อืม เอา อืมหว่านแห
อืม
อ่า
ได้ปลาสองตัว
อืม
โอ้เลขนี่สิบ่ได้สองตัวบ่
คือมันสิมาสองตัวพอ
หือ
มาสองตัวบ่เลข
ในสุดสามตัวที่พ่อให้นี่
ปลาคอใหญ่สองตัวจะจับปลาสองตัว
เออปลาสองตัว
หรือว่าสิเป็นตัวกันแปดสองพอ
เออ
มันจังไดทีมงาน
กับแม่นอยู่ได้ปลาสองตัวนี่
จักแล้ว
ปลาคอ
อาจจะเป็นเออกันไว้แน่จักแปดสองสองแปดนั่นกันไว้แน่เพราะว่า เพราะว่าในป่าสองตัวเนาะ
อืม
อืม
จับเด้
เออจับเอาอีกก็สิเป็นโอ้ย
โอ้
ยังอีกล่ะอาจารย์สมัย
<laughs> โอ้แต่ที่แน่ๆเจ็ดหกนี่พ่อพ่อแปลปริศนา
เอาละ
เออ อันเดียวกันละ
โอ้
อ
โอ
อืมื
้
ม
ว่ามันผีมาบอกต่างหาก
อันเดียวกัน
บ
อืม่ โอ้อันงวดนี้ผีบ่มาห้องบอกเลย
โอ้
บ่ มาก็
มาวางไหน
นิดๆหน่อยๆทั้งป่วย
อืม
อืม
โอ้ ไข้ อั่น ปวดขาอยู่คืนหนึ่ง
โอ
โอ
อืม
้ลืมบ่ลืมหยังบัดนี้ลืมยาพารา
้ ยังล่ะ อ่าพะล่า
เออสิมางวดหลังมีคนซื้อมาอยู่
เออ
ก็สิว่าจั่งซั้น
เพิ่นสิซื้อ อืมเพิ่นว่าอยู่เพิ่นสิซื้อมาให้แล้วแต่ว่าบ่ทันมาฮอด
<laughs>
กำลังเดินทางอยู่พอยา
เออ
อืม
อืม
ผมก็ เอ้า
โอ้พ่อก็เลยฝากไว้สำหรับงวดนี้ ก็อาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เอาแต่สิคิด
เออ
โอ
เอาหัวขึ้นหัวลงพร้อม
้ อืม
ตัดสองตัวก็มีศูนย์เก้าศูนย์หกเอ้า
ยังอีกล่ะ
อืม
มีศูนย์เก้าศูนย์หกพร้อมนี่ตัดให้เราเนี่ย
เออ
ตัดพร้อมบ่
เออ
อ่ะสวัสดีแฟนเพจนะ
เออศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเท่านี้บ่หลายดิ
นี้ตามแนวทางพ่อมากนะพี่น้อง
อืม
อืม
เด้อนะคะใครที่รับชม
เข้าท่า เข้าท่า
เขาท้า
นั่น เออ
อันไหนล่ะพ่อเขาท่าไหมรูปอันตัวไหน
อืม
เออ
นี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เออ
เอาศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะ
เออโอ้เขาเท้าท่านว่า
เอาเขา
อืม
บาดนี่
ท่าเขาท่าเดี๋ยว
อันเก่า
เออ
มันมาเอา
หืม
บ่
เออ
คันว่าไปทางศูนย์ ศูนย์นี่สิเข้ามาเหลี่ยมมา
อื
นั่นอยู่
อ
ม
เออื
ม
แต่วงกลมใช่ไหมยังล่ะพ่อศูนย์หกเจ็ดเท่านี่
เออ เออ
โอ้ย จักละ
โอ้จักละ
ไปเถาะ <laughs>
อืม
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อื
อ ม
นะสำหรับแนวทางเพิ่นว่าเพิ่นไปตึก
อืม
อืม
ป่าป่ามันเป็นกลมๆหนอเอาน้องน้องขออภัย
เออ สะกลมๆอืม
สะ
สะเป็นกลมๆ
เออ
ป่ามีเกล็ด
เออปลามีเจ็ดอืม
ได้สองตัว
ได้สองตัว
ได้สองแต่ว่าเขาจะเอาสองไปไว้ใส่พี่น้องพิจารณามึง
อืม คือบ่สองแปดแปดสองไหมคือบ่ลงไปเนี่ยเห็นไหม
อืม
สองแปด
ลงเออปลาสองตัวไหม
อ่า
ตัวกันตัวกัน
ตัวกันไว้เออตัวกันไว้อืม
ตัวกันได้พี่น้องได้ตัวกันเอา ลงไว้จักหน่อยเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกแล้วจะค่อยเห็น
ครับผมเออ
อืม
อืม
นี่
อืม
มันจะเป็นจังซี่ป่ะเนี่ย
เออ
แต่ว่าเลขของพ่อที่เพิ่นแปลให้ก็คือหก
เออ
แต่ว่าคันคันมี
เจ็ด
ตัวเดียว
แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ป่ะนี่พร้อม
อ่า
อืมหกเออเป็นหกเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดพร้อม
อืม
อืม
อืมเออมันละศูนย์เก้าเจ็ดมีมัน
อืม
อืม
อ่าเรียบร้อยแล้วให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาน้ำมักอะไรก็ได้
อืม
อ่ะ
แต่ส่วนหลายนี่
อืม
บ่แน่เด้ปีใหม่สามตัวอาจจะแตกตึมนี้
โอ
เอ้อ
อืมกันสามตัวแตกนี่พ่อมากนี่
อืม
ห่วยมันสิมีหมองจอดรถบ่ล่ะพ่อมากแถวนี้
อืม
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 โอ้ย อย่าว่าว่าซั่นหลาย
เออ
อยากอาย
เออ
อืม
อยากอายผีสางเทวดา
เออ
เออ
ข้า
เออ
ข้ามีหมองบ่มีหมองจอดรถเที่ยงไหนวะติ
อืม
อืม
เอาโอ
อ่าครับ เอฟ ซี ครับอัน้นี้ก็คือพ่อมากมื้อนี้ก็เลยนำ
หลายแนวหลายอย่าง
อ่า หลายอย่างครับมีกับข้าวกับ้น้ำมาฝากตอนพ่อมากเช่นเคยจาก
โอ อืม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นสายบุญเนาะครับเนาะเพิ่นให้ทางทีมงานเป็นสะพานบุญมากครับเอฟ
ค่ะ อืม
ซี ครับทั้งน้ำทั้งผ้าห่มทั้งกับข้าวกับน้ำ
เอาพอ
หลายครับ เอฟ ซี ครับ
เบิ่งดู
เออมันแม่นไป
ถือใจบ่ถือใจบ่
อืม
อืมเอาเบิ่งคักๆถือใจบ่ถือแม่นบ่อืมอ่านโอ้
โอ้
ครับ เอฟ ซี กับถือใจแล้ว
อืม
อืม
นี่
เออ
จับจับไว้พ่อ
เอา
เออ
จับไว้จับไว้
เอาให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำพ่อ
อืม
เออ
เพิ่นจะได้คิดฮอดพ่อมากโอ้
เออ เพิ่นยังคิดฮอดอยู่ดอกทุกมื้อนี่
อ่า อ่าเพิ่นเพิ่นมีโชคนำเฮา
อืม
เออ
อันยกจอจอพุ่นก่อนก็ได้พ่อว่าเป็นหยังนั่นเนี่ยมึง
จับคือดิเอ่ออ่า
เออ
นี่นี่นี่อ่าไปทาง
เออ
อืม
จออาจารย์สวัยก่อนนั่นเออ
เออเอา
อืม
ค่อยๆหมุนมาพ่อเออให้
เออ
จอพุ่นก่อน
อ
อ่าหมุนไปทางซ้ายข้างขวาบัดนี้
ื ม
อ่ามาเรื่อยๆพ่อ
หมุนไปทางพุ่นบัดนี้เออเออเออหมุนเออหมุนไปเออ
ให้เพิ่นมีโชคมีหมานนำ เออ
อืม
เออ
อ่า
เอาที่พ่อเพิ่นบอกก็คือหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
หกเจ็ดเพิ่นเอาศูนย์มาใส่ข้างหน้า
เอาศูนย์มาใส่ข้าง
เออ
เนาะ
หน้า
เพราะว่าไปเห็นสาก่อน
ครับผม
อืม
อืมสาสาหมุนมุกลงกล่อมอืมครับ
อ่า
ยกขึ้นอีกนะพ่อนี่เอานี่นี่นี่จังหวัดเอานี่ไว้ให้เพิ่นมีโชคนำอ่าพี่น้อง
เออ
เอฟซี
เออ
แคปภาพไปเด้อพ่อมาก
อืม
ครับผม
หวงแท้ดินี่
อืม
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 พ่อมากเลขผีบอก
อย่าไปเมืองตะเพจปลอมไรล่ะ
เออ
อืม
อืม
เออแม่นอีดีนั่นนะ
ตาม
ของแท้เบิ่งแน่วันนี้
พี่น้องเนาะ ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
สนับสนุนหน่อยแน่เออ
เออ